ชื่อปัญญภพพันคูอายุ 54 ปี เมื่อก่อนจะแสบตาคันตาระคายเคืองตา บางทีก็มีวุ้นออกมาไหลอยู่ในดวงตานะครับ ทานกล่องแรกมีความรู้สึกว่าดีขึ้นมากเลยครับ
ค่ะ
อาการแสบตาคันตาก็หายไปเลย ตอนนี้อาการมองเห็นดีขึ้นมากเลย แพ้แสงไม่มีแล้วครับ ไม่เป็นแล้วครับ
ค่ะ
แทบจะไม่ต้องใส่แว่นแล้ว มันจะสว่าง มันจะไม่เป็นหมอก ไม่ต้องไปผ่าตัด คือเรียกว่าดีได้ผลดีมากๆเลยจ้ะ
ก็อาการมันก็ดีขึ้นมาก อาการคัน อาการเป็นฝ้าฟางมันก็หายไป
ก็เป็นต้อกระจกมาเกือบ 20 ปีแล้ว ตาฝ้าฟาง
ค่ะ
มองไม่ค่อยเห็น
ค่ะ
รับประทานแล้วมันก็ได้ผลนะฮะ
ค่ะ
ตาฝ้ามันก็หายไปก็ขับรถได้ครับ ตาก็สว่างดีแล้วครับ ไม่มีแพ้แสง
เนี่ยคุณป้ามีปัญหาดวงตายังไงบ้างคะ
ป้ามีปัญหาดวงตาก็คือดวงตาพร่ามัว
ค่ะ
มองไม่ค่อยเห็นมองไม่ชัดเลย
ค่ะ แล้ว
แล้วเห็นมองผ้ามัวไปหมดที่มองไม่เห็นเลย กลับมองเห็นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆจ้ะ
ค่ะใช่ไหมคะว่าทานดีคอนแทคแล้วอาการนะคะ ที่เคยเป็นอยู่ค่ะ ตอนนี้หายไปแล้วอะค่ะ
ตอนนี้ดีขึ้นจ้ะ
ดี
ทานกล่องแรกมีความรู้สึกว่าดีขึ้นมากเลยครับ อาการแสบตาคันตาก็หายไปเลย
พอกล่องแรกก็โอเค รู้สึกดีขึ้น ชัดขึ้น มันรู้สึกดวงตามันโพร่งขึ้น
แล้วกล่องครึ่งได้มั้งทานขึ้นดีก็ไม่ต้องไปหาหมอแล้ว
คุณแม่บอกว่าไม่ต้องหาหมอแล้วนะคะ ทานดีคอนแทค
แม่ชื่อนางถนอมโดดสุด อายุ 82 เป็นต้อกระจก ถ้าไม่ใส่แว่นนี้ออกมามันก็จะเจ็บๆคันๆน่ะ มันมีการเคือง
ค่ะ
แล้วก็ถ้าใส่แว่นมันก็ช่วยได้นิดหน่อย
ค่ะ
แต่
ค่ะ
มันก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ แต่พอ
อืม
มาทานยาอันนี้ก็คือได้ผล อันนี้แค่ได้2 เดือน นี่คือแทบจะไม่ต้องใส่แว่นแล้ว ก็คือมันจะสว่าง
ค่ะ
มันจะไม่เป็นหมอก มันจะ
อืม
คือว่า ได้แสงสว่างขึ้นเยอะ
ชื่อนายเจริญสะพึกศรีอายุ 82 ปีครับ เป็นต้อกระจกมาเกือบ 20 ปีแล้ว ก็มียายในดวงตา
ค่ะ
ตาฝ้าฟาง
ค่ะ
มองไม่ค่อยเห็น
ค่ะ
ขับรถไม่ได้ รับประทานแล้วมันก็ได้ผลนะฮะ ก็สบายดี
ค่ะ
ขับรถกลางคืนก็ได้ ตาก็สว่างดีแล้วครับ
ค่ะ
ก็ไม่มีแพ้แสงอะไรนะครับ
ค่ะ